วันนี้นะคะเรามาเจอของแปลกค่ะตอนนี้นะคะเรามาเที่ยว ที่คลอง ลัดโพนะคะแล้วเราก็เลยมาที่วัดมอญแห่งนี้นะคะแต่สิ่งที่เราได้รับ เบรกก่อนที่เราจะท่องเที่ยวไปที่ต่างๆนะคะดูหน้าตาเหมือนจะธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ะนั่นคือขนมชั้นมอญค่ะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะเทสดูนะคะแต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือนี่ค่ะน้ำที่เสิร์ฟพร้อมขนมค่ะเขาเรียกว่าน้ำ
ต้มยำ
ต้มยำใช่เหรอ
ชาต้มยำ
ใช่เหรอลุงน้ำต้มยำเลยเหรอ
ใช่
ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้คือน้ำเชื่อม
สูตรเดียวกับโออิชิ
นะคะซึ่งใส่น้ำตาลอ้อยเนาะแล้วตัวนี้ก็เป็น อย่างที่เห็นนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> มะนาวนะคะวิธีการดื่มนะคะเขาบอกว่าให้
โอ้โหยิ่งนาน รสชาติมัน
ใส่เข้าไปเลยนะคะทั้งหมดเลยค่ะฟึบเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ถ้าแช่นานรสชาติ
นี่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเนื่องจากว่า ขนมชั้นมีรสชาติหวานเลี่ยนนะคะก็เลยเสิร์ฟพร้อม ชาตัวนี้ค่ะลองถามคนที่ชิมแล้วนะคะลุงคะชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนต้มยำครับนี่ครับ มีใบมะกรูด มะนาว แล้วตะไคร้
แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนต้มยำฮะ รสชาติเหมือนต้มยำ
<laughs> อร่อยไหมคะ
รสชาติก็ อีกอย่าง
ก็ดี
ก็ดี
นะคะก็
มะนาว
เดี๋ยวเรากลับไปก็ลองดู
กลิ่นตะไคร้ทำให้สดชื่นนะ
สดชื่นอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงก็กลับไปที่บ้านลองทำดูกันนะคะ